ค่ะก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็กราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ กราบสวัสดี ในวันปีใหม่ตรุษจีนนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ค่ะวันนี้แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่กันที่มามากๆนะคะที่ท่านได้ซื้ออาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดให้น้องหมานะคะแม่น้อยก็ขอให้คุณพี่กันที่มานะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านค่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะของ คนไทย เชื้อสายจีนกันนะคะ ก็เป็นวันตรุษจีนเป็นวันปีใหม่นะคะแม่น้อยก็ขอให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีความสุขตลอดไปค่ะ ค่ะวันนี้ก็อยู่ดูแลเด็กๆนะคะอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนมาดูซิว่าแม่น้อยนะคะทำอะไรให้กับเด็กๆค่ะอยู่คลิปจะอยู่ท้ายๆนะคะเด็กๆก็ถูกใจสิ่งนี้มากเลยค่ะ ทีนี้ก็มาดูเด็กๆกินอาหารกันนะคะ อันนี้นะคะเมื่อวานนะคะแม่น้อยก็ได้เดินทางเอาอาหารเม็ดนะคะไปให้น้องแมวจรที่ พี่เขาทำงานที่เป็นคนงานอยู่ตรงโน้นที่เดิมนั่นแหละค่ะ แบ่งให้น้องแมวจร1กิโลนะคะจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะที่ท่านได้เมตตามาแม่น้อยก็ได้แบ่งปันไปให้กับ น้องหมาจรแมวจรนะคะ นี่นะคะหลังจากที่กินอิ่มแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ดูน้องปีใหม่นะคะกับน้องบุญเพิ่มค่ะ มีความสุขมากนะคะที่ได้ออกจากกรงนะคะ <laughs> ค่ะแม่น้อยก็ยังคง อยากได้ทรายแมวนะคะ มาให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ถ้า ท่านใดจะเมตตาเด็กๆได้นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะแม่น้อยก็ จะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้นะคะ ท่านสามารถส่งมาให้กับเด็กๆได้ค่ะ มีพี่บุญอุ้มนะคะเนี่ยค่ะ พี่บุญอุ้มก็มาอยู่กับแม่น้อยตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะคะพี่บุญอุ้ม พี่บุญมีแล้วก็พี่บุญหลายนะคะ นี่ไงคะมาแล้วค่ะตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะเปิดพัดลมให้กับเด็กๆนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนนะคะ เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ มีแบบปิดพัดลมเองด้วยนะคะ <laughs> เอามือไปปิดพัดลมนะคะปิดสวิตช์ได้ด้วยนะคะ <laughs> ซุกซนกันนะคะซุกซนกันใหญ่เลยนะคะปีนขึ้นพัดลมนะคะ ถ้าร้อนก็จะประมาณนี้นะคะเปิดพัดลมให้กับเด็กๆช่วยให้เด็กๆไม่ได้ร้อนเยอะนะคะ อันนี้เป็นพัดลมที่คุณยายหมอซื้อให้เด็กๆนะคะ ทั้งหมด3ตัวนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอมากๆนะคะ ที่ท่านเมตตาเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ดูน้องบุญเพิ่มนะคะ มาตรงพัดลมนะคะ แต่ว่า ในช่วงที่เปิดแล้วแม่น้อย ออกไปข้างนอกแม่น้อยจะเอาน้องบุญเพิ่มกับน้องปีใหม่นะคะ เข้าไว้ในกรงนะคะ กลัวน้องเอามือไปแย่นะคะ แต่ก็แย่ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ารูพัดลมเล็กๆนะคะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ แม่น้อยก็จะสายพัดลมให้กับเด็กๆค่ะ เด็กๆจะได้เย็นสบายนะคะ ค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่พ่อแม่ FC ทุกท่านรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ